ยามเย็นนะยามเย็นก็นี่แหละเนี่ยเนี่ยสนุกสนานเฮฮากันไปเนี่ยนะ เจ้านี่ก็เฉาก้วยเนี่ยก็จ้องจะกระยุ่มกับแมวนะเนี่ยเห็นไหมเจอแมวแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรกันเนี่ย ไม่รู้ มาเข้าเรื่องดีกว่า ตอนนี้ช่างชาติก็ <coughs> ขออีกงานหนึ่งนะ รู้สึกว่าตอนเช้าจะปล่อยไปสองคลิปแล้ว รถไถนะแล้วก็เครื่องตัดหญ้านะแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่เครื่องพ่นยา ก็พรุ่งนี้ก็เข้างานตามปกติท่อก็ยังไม่เสร็จเลยนะออกนะอันนี้ก็ยังไม่เสร็จแต่ว่าเจ้าของเขารอตังก่อน เนาะ ช่างชาติก็จะเอาสรุปงานแบบ นะ เครื่องพ่นยาเจ้าของก็ตามไม่ติดเนาะเอ่ออันนี้ช่างชาติบ่อยเนอะ ถอดมาแล้ว <coughs> อาการเนี้ยช่างชาติบอกกันเลยถ้าจอดไว้นานนะเข็มจะค้างนะเดี๋ยวเรามาดูว่าค้างไหมมามาดูติดตามตอนนี้ช่างชาติทำการถอดเนี่ยถอดอย่างเงี้ยนะอ่าช่างชาติจะบอกเลยเนอะ อืมเขาก็จะมีสิ่งสกปรกเห็นไหมอย่างที่เห็นนะเนี่ยมีเศษอย่างเงี้ยนะ เศษอะไรอ่ะ เศษไอ้ อะไรเนี่ยนุ่นหรืออะไรเนี่ยอยู่ในเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมอยู่ในเนี่ยนะถ้าใครดูนะเนี่ย ก็ต้องสกปรกแหละนะ แต่ทีนี้ช่างชาติมีลางสังหรณ์ว่าคือลื้อมา <laughs> ลางสังหรณ์ลื้อมาเจอประจำเนี่ยตัวเนี้ยจะตันนะเรียกนมหนูนะ เดี๋ยวช่างชาติจะถอดมานะส่งจะแสง ตะวันก็ไม่มีแล้ว ส่งขึ้นฟ้าแล้วกันนะส่งขึ้นฟ้าจะดูที่จะมีรูไหมนะช่างชาติก็ไม่สามารถตั้งกล้องนะแต่ว่าสามารถ ประตัดประต่อนะได้ว่าเออจะต้องแบบ <coughs> จังหวะนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเดี๋ยวถอดมาแล้วส่งขึ้นฟ้าให้ดูมาติดตาม ตอนนี้ช่างชาติก็ถอดนมหนูมาแล้วนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยถอดมาแล้วนะแล้วก็ต้องถอดตามขั้นตอนนะช่างชาติไม่ได้ตั้งกล้องอย่างที่บอกนะเนี่ยนมหนูคือเป็นอย่างเงี้ย นี่เขาเรียกนมหนู นะ แล้วทำไมใครพาเรียกนมหนู หืมไม่รู้เขาเรียกกันอย่างเงี้ยช่างชาติก็เรียกตามเขา แล้วช่างชาติมีลางสังหรณ์ถ้ารถพวกเนี้ยนะไม่ใช่รถ <laughs> เนี่ยเครื่องอย่างเงี้ยถ้าจอดไว้นานนะเขาจะสกปรกแล้วเจ้าของก็บอกตาไม่ติดเอาน้ำมันหยอดก็ไม่ติดช่างชาติเคยบอกถ้าจอดไว้นานหยอด <laughs> หยอดแล้วลอกเข้าไปเนี่ย เนี่ยลอกเข้าไปทางเนี้ยแล้วก็จะติดทีนี้เขาบอกล่อยังไงก็ไม่ติดแล้วก็ไม่ติดก็ต้องมาหาช่างไงเนี่ย เจ้าจะส่งขึ้นไปบนฟ้านะ ก็ดูเนาะ เห็นรูไหมนะ ฮะ มืดตึ๊บ เห็นไหม อย่างช่างชาติบอกไหมเนี่ยเขาดูกันอย่างนี้นะ เวลา เอฟ ซี ถอดออกมานะทำเองนะไม่ต้องไปหาช่างหรอกก็กายช่างมันขี้เกียจสะพายนะถอดมาเงี้ยแล้วเอาปากเป่าดูก่อนนะ นะลองเอาปากเป่าดูก่อนนะช่างชาติเอาปากเป่านะคอยดูนะ มีลมอยู่แต่เอาปากเป่าเพราะว่าบางที เอฟ ซี ไม่มีไม่มีลมนะ อ่ะเป่าเข้าไป ไม่ออกเห็นไหมมันมีบางสิ่งบางอย่างตันอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวช่างชาติจะทำความสะอาดตัวนี้ให้โล่งนะ ก็มีปลายเข็มมีเศษลวดเศษอะไรเล็กๆนะนะ แคะ แคะแล้วบ้านเราก็พูดแคะเนาะ เอาแย่แล้วกันแย่ <laughs> อย่าให้เขามีรูนะเดี๋ยวช่างชาติทำให้มีรูนะเอาแบบนี้นะเอาเอาให้มีรูนะอันนี้นมหนูนะ เอาให้มีรูนะ ถ้าไม่รูเขาก็จะติดได้นะอ่ะมาลองดูกันว่าจะมีไหม ตอนนี้กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสเลยนะไม่เห็นรูเลยเห็นนิดเดียวเห็นไหมเนี่ย เห็นนิดเดียวเลยแล้วก็ค่อยส่งกันไปนะเดี๋ยวช่างชาติจะเอาอีกทีหนึ่งก็โฟกัสกล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสด้วยไม่รู้เป็นไรอ่ะโฟกัสอีกแล้ว ป้าบก็ให้โฟกัสไหม กล้องก็ไม่ค่อยอยากโฟกัสหรอกเพราะว่ามันไม่รู้เป็นไร เอาสรุปว่ามันไม่มีรูแล้วกันเรื่องชาติจะเจาะรูเนอะเจาะคือเอาความสกปรกออกอะนะมาติดตาม ตอนนี้ช่างชาติก็หาเข็มมาแล้วเนาะเนี่ย อืม เนี่ยเข็มเนี่ย มันจะดูสนิมหน่อยแต่ก็ แต่มันก็ก็ประมาณนี้แหละเข็มรูเล็กนะก็แหย่เข้าไปในรูเนี่ยนะเดี๋ยวชาติจะบอกเนี่ยเห็นไหม อืมช่างชาติทำให้ดูนะเนี่ย อืมแหย่เข้าไปเงี้ย นะ มือเดียวด้วยช่างชาติก็จะทำให้ดูเป็นประมาณแล้วกันเนาะถ้าใครมีสองมือก็ลองไปทำดูนะ <laughs> ก็มีสองมือทุกคนแล้วถ้าไม่มีสองมือก็พิการแล้ว <laughs> เอาก็นี่ไง ก็ถือกล้องมือหนึ่งไงไม่จะถ่ายได้ยังไงเอาจะเอาเข้าเรื่องดีกว่าเสียงดังเลยดิ เอฟ ซี ตกใจ <laughs> เนี่ยปั่นเข้าไปเงี้ย ปั่นปั่นปั่น ปั่นนะน้องปั่นฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับน้องปั่นเลย แถวนี้ไม่มีน้องที่ไหนมีแต่พี่ ในบ้านช่างก็อายุเยอะกว่าช่างแล้วก็เรียกพี่แล้วกันเรียกน้องไม่ได้หรอก ให้ชาติหาน้องอยู่แต่ชาติ ไหวแล้วแก่แล้วไม่หาหรอก <laughs> พูดดังเดี๋ยวไม่บ้านได้ยินอันตรายมาเดี๋ยวลองเป่าเสกคาถาก่อน ช่วง แล้วลองส่งดูนะ อ่ะ เห็นรูไหมเนี่ย เออนั่นไงเห็นแล้วนะเดี๋ยวดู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  อึ๊บ เออน่าเห็นแล้วไงเห็นไหม อ่าทะลุแล้วเห็นไหมนะเห็นไหมตอนแรกไม่มันทะลุที่ไหนมันตันนะ อาจารย์บอกเลยนะไปทำแบบนี้แหละนะอันนั้นเนี่ยเห็นรูแล้วนะ ก็เห็นรูเดี๋ยวก็ติดแหละ เออ ก็เขาไม่รู้เจ้าของไม่รู้หรอกเขาจะไปรู้ได้ยังไงเขาไม่เคยดูคลิปช่างชาติ ถ้าดูคลิปช่างชาติเขาก็คงทำเองเขาไม่ต้องเอาตังค์มาช่างชาติหรอกนะเออเห็นไหมเนี่ยมันต้องมีรูอย่างนี้นะ อ่ะช่างชาติจะบอกนะนี่คือนมหนูนะ อ่าเดี๋ยวจะใส่คืนเข้าไปในนี่นะ อืมเนี่ยใส่เข้าไปในขบวนนะ อืมเดี๋ยวช่างชาติเป่าสักหน่อยไหมก็เป่าแล้วเดี๋ยวปิดคลิปก่อนเออไม่ใช่เดี๋ยวตอบคลิปก่อนเดี๋ยวเป่าทำความสะอาดแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปนะใส่เข้าไปนะ แล้วก็หมุนตึงๆนะแน่นก็ได้ตึงก็ได้แล้วแต่นะแล้วก็ประกอบคืนนะ แล้วก็เนี่ยทำความสะอาดซะเห็นไหมเนี่ยมีอะไรเยอะแยะเลยนะทิ้งก่อน เนี่ยเห็นไหม เขาเจาะไว้นานเป็นตะกอนนะ แล้วก็จัดไอ้ประกงประเกณให้เข้าที่ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะว่าเป็นไงมาติดตาม ตอนนี้ช่างชาติทำการประกอบคาบูเสร็จเนาะเสร็จแล้วนะเนี่ยเรียบร้อยล้างเสร็จ นมหนูอะไรเจาะใส่เข็มเข็มอยู่ไหนเดี๋ยวเก็บเข็มไว้ก่อนเดี๋ยวหาไม่ได้นี่ไง อืมนะแต่ว่าช่างชาติบอกนะไอ้เครื่องฉีดยาแบบนี้นะเขาจะไม่มีกอง นะ แนะนำช่างชาติแนะนำให้ติดกองสักตัวนะช่างชาติเคยดัดแปลงให้ลูกค้านะติดกองอ่ะกองเบนซินอ่ะของมอไซค์นะติดไว้ตรงนี้นะเพราะว่าเขาโล่งไงโล่งเขาไม่มีกองเนี่ยช่างชาติจะพามองเข้าไปดูนะ เนี่ยมองเข้าไปเดี๋ยวเห็นรูเห็นไหมรูเล็กๆนะ เวลาเราใส่น้ำมันเข้าไปมีขยะลงไปเขาจะลงไปหาคาบูเลยไงพอลงไปหาคาบูปุ๊บ ถ้าไม่ท่วมก็ตัน น้ำหนูนะ เนี่ยใส่ลูกล้อเอกเขาเรียกกองตรงเนี้ยนะมันจะมีกองเบนซินอะของโมไซค์นะนะถ้าใครไปถามหานะแล้วก็ ตัดตรงเนี้ย ตัดปั๊บแล้วก็ใส่กองติดกองไว้ตรงเนี้ยกองจะทำการหน้าที่กองขยะนะลองไปทำดูแต่ตอนนี้ช่างชาติไม่ทำให้เพราะว่าช่างชาติไม่มีอะไรเพราะว่าช่างชาติยังไม่เก็บอะไรยังไม่ซื้ออะไรด้วยซ่อมอย่างเดียวเนาะ ซ่อมอย่างเดียวคือใครซื้อมาซื้ออะไรมาช่างชาติซ่อมให้เพราะช่างชาติยังไม่มีทุนที่จะเก็บอะไรช่างชาติไม่ได้เปิดอู่ที่ว่า มีอะไรนะเพราะอายุเยอะแล้วใครซ่อมก็ก็วิ่งซื้อกันไปอย่างนี้นะซื้อไปซ่อมไปอะไรเงี้ยนะ ใครไม่รีบก็สองวันสามวันช่างชาติก็ไปซื้อถ้าก็ใครรีบก็วิ่งเลยมันก็คงจะมีค่าน้ำมงค่าน้ำมันอ่ะนะค่าเสียเวลานะอ่ะ เข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวพูดยาวนะก็อย่างที่บอกเนาะ ติดกรองเขาเรียกกรองอ่าเบนซินนะ ไปร้านมอไซค์เลยเขาบอกเอากรองเบนซินหนึ่งตัวนะตัวสามสิบบาทมั้งนะ นะ ก็ก็จะไม่มีปัญหานะ ทีนี้ไอ้เศษนู่นเศษอะไรที่ชาติบอกมาแก้เขาจะตกลงเข้าไปเนี่ยเขาจะเข้าไปเขาอดเข้าไปไม่ได้หรอกนะ พอเข้าไปเกิดตันพอตันก็มาหาช่างเดี๋ยวช่างชาติจะเอาน้ำมันมาเติมนะ เพราะว่า เขาเอาสองทีมาให้เนี่ย เห็นไหมสองทีนะ อ่าเขาสองทีมาให้ทีนี้ช่างชาติก็จะเอาน้ำมันมาใส่ ก็ใส่ประมาณนิดหน่อยเพราะช่างชาติก็ไม่มีน้ำมันเยอะหรอกเราก็ใส่สองทีผสมลองสตาร์ทดูมาติดตามตอนนี้ช่างชาติทำการเติมน้ำมันนะจะสรุปแล้วนะตอนนี้เย็นแล้วด้วยหกโมงแล้วมั้ง น่าจะหกโมงกว่าแล้วมืดแล้วด้วยเมื่อวานก็มืดเลยนะ เนี่ย ช่างชาติว่าเขาเอาสองทีมาให้ที่ไหนได้เขาผสมน้ำมันมาให้ช่างชาติแล้วช่างชาติเทของช่างชาติไปประมาณเนี้ยเออเทไปประมาณนี้ว่าน้ำมันน้อยเนี่ยเอาเขาใส่เข้าไปนะเดี๋ยวเรามาดูว่าติดไว้ตอนนี้ช่างชาติยังไม่ติดนะบอกไว้ก่อนนะช่างชาติยังไม่สตาร์ทเลย จะมาลุ้นกันจะเก็บเข็มก่อนห่วงแต่เข็มนี่แหละเข็มมันสนิมขึ้นแล้ว เดี๋ยว เอาเข็มเก็บก่อนตัวเองเก็บเข็มให้เราหน่อย เพราะว่าถ้าให้แม่บ้านเก็บแม่บ้านเขาจะรู้เวลาเก็บอยู่ตรงไหนเวลาหาไม่เจอจะถามแม่บ้าน อืม เออนะแม่บ้านเขาจะรู้ก็คือแย่นมหนูนี่แหละนะก็มีแต่นมหนูแหละไม่เห็นมีนมแมวเคียแมวหาเหยียบแมวแล้วก็จุดแมวเนี่ยเห็นไหมพูดถึงแมวพูดถึงหนูตกใจหมดเลยหายใจหมดเลยช่างชาติบอกว่า โอ้ เหยียบมิวก็มิวมิวก็คือแมวไงนะพูดภาษาวรคำอ่ะเข้าเรื่องดีกว่าติดเครื่องดีกว่าเดี๋ยวคลิปยาวช่างชาติก็จะปิดเกมแล้วมา อ่าใส่น้ำมันเสร็จนะประกอบขบูเสร็จเนี่ยก็ยกโช้คขึ้นนี้นะ แล้วก็ปิดโช้คไว้แหละปิดรูอากาศมันเลยนะเขาจะมีรูนี่ไงนะรูเนี่ยนะรูนะปิดเลย เนี่ยปกติชาติเอามืออุดเลยเออตอนนี้ ถือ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 โทรศัพท์อุดไม่ได้แล้ว แล้วก็อันนี้เร่งให้สุดนะ เดี๋ยวคลิปหลอกแหลกหลอกแหลกอีกเดี๋ยวเขาว่าอะไรเนี่ยเร่งให้สุดเนี้ย จะสูตรทั้งชาติบอกทำไมเป็นเงี้ยเร่งให้สุดเลยแล้วเปิดโช้คเร่งทำไมไม่รู้ทั้งชาติทำทั้งชาติอย่างนี้เองติด นะ ก็เวลา <coughs> ไอเนี้ยมันไม่ต้องบีบคันเร่งแต่เครื่องตัดหญ้าทั้งชาติต้องบีบคันเร่งไงอันนี้อันนี้ล็อกเลยนะ เนี่ยปิดแล้วเห็นไหม อันนี้เร่งให้สุดแล้วลองมาดึงดูว่าจะติดไหมนะ เดี๋ยวมันจะทำท่าติดนะพอทำท่าติดเราอย่าไปติดนะมันไม่ติดหรอกนะมันทำท่าเฉยๆนะมันแค่ทำท่าติดไม่รู้จอดไว้นานติดเปล่าไม่รู้ทั้งชาติก็หวังว่าจะติดแหละเพราะว่า มาหาช่างก็ต้องติดสิถ้าไม่ติดมาหาทำไมเขาว่าอย่างงี้อ่ะลองดูมา เนี่ยเขาดับอย่างนี้ไหมไม่ต้องตกใจนะ เอฟ ซี เอาโช้คลง น้ำมันเขามารอแล้วนะ พอโช้คลงแล้วดึงเลยอันนี้เร่งไว้อย่างนี้นะเร่งไว้อย่างนี้นะทั้งชาติบอกไปหลายคนแล้วเขาทำตาม <laughs> ไม่มาหาทั้งชาติเลยหายหมดแล้วเขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่าใช้ได้อ่ะลองดึงดูนะ เอาอีกทีแล้วกันอันนี้เร่งไว้อย่างนี้นะอันนี้ทำท่าติดแล้วเปิดคืนอย่างเงี้ยให้ลมเข้าแล้วเร่งแล้วเร่งไว้แล้วก็ดึงเลยแล้วติดเลย พอติดเบาแล้วพอติดได้แล้วก็เบาเองมันจะไปเร่งทำไมเนี่ยเราก็เบาเลยเนี่ยใช้วิธีนี้นะเวลาสตาร์ทนะ เครื่องจอดนานแค่ไหนใช้วิธีนี้ยังไงก็ติดเพราะชาติบอก เอฟ ซี ไม่ใช่บอกลูกค้าไปหลายคนแล้วลูกค้าก็ทำตามก็บอกว่าใช้ได้ทั้งชาติ ก็ใช้สูตรนี้นะ อ่าเดี๋ยวชาติบอกใหม่แล้วกัน อ่าดับไงอ่าเนี่ยเขาเขาอยู่นี่ชาติก็เล่นมุกไว้งานเนี่ยเขาอยู่นี่ เนี่ยเดี๋ยวนะ ป้าบก็ให้จะสูตรได้สูตรสูตรเราเนี่ย อ่ะไม่ดับอีก ทำท่าดับแต่ไม่ดับที่นี่ก็ได้ป้าบ ป้าบก็ให้ไม่ดับก็ดับตรงนี้แหละ อ่าเห็นไหม เดี๋ยวชาติจะบอกเนอะบางคนเขาไม่เข้าใจลูกค้าเนอะเขาก็ไม่รู้เขาไม่ใช่ช่างอะนะ บางคนเขาก็ เนี่ยเขาเปิดแค่นี้ <laughs> เขาเปิดแค่นี้แหละแล้วเขาก็ดึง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 โดยที่เขาไม่เร่งหรอกเขารอให้ติดอย่างเดียวแล้วก็ดึงไปดึงไปดึงมาสายขาด ช่างชาติก็บอกมันไม่ใช่ หลักการเขาน่ะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะเขาเปิดโช้คเสร็จปั๊บเขาไม่ต้องเร่งแต่นี่มันไม่ได้ช่างชาติก็ศึกษามาเขาจนรู้ว่า เมื่อก่อนช่างชาติก็ไม่รู้หรอกช่างชาติเปิดปั๊บแล้วก็ไอ้นี่ก็ไม่เร่งแล้วดึงมันก็ทำท่าติดหรือไม่ติดติดหรือไม่ติดติดหรือไม่ติดมันก็ดับดับติดติด ช่างชาติก็เลยเอาวะ เร่งเลย ป้าบก็ให้ปิดเลยปุ๊บ เขาจะมีรูตรงนี้อยู่ไงเห็นไหมเนี่ยรูเล็กๆเนี่ยนะเนี่ยเขาไม่รูไง พอเร่งปุ๊บ ลูกโช้คไอ้ลูกเร่งนะเขาจะเร่งสุดไงแล้วลมมันจะเข้าแต่ว่าเราปิดตัวนี้เพิ่มน้ำมัน ลมจะเข้าตรงนี้เร็วมากเพราะเราเปิดตรงนี้ไว้ไงเราเร่งไงเปิด ตั้งแต่นั้นมาทั้งชาติก็เลยรู้เลยเขาบอก ลูกค้าทุกคนต้องทำแบบนี้นะแต่เวลาเครื่องร้อนไม่ต้องทำนะเครื่องร้อนก็ติดได้เลยมาเรามาดูกันนะเครื่องร้อนนะไม่ต้องเร่งนะติดเลย ถ้าถ้ามันไม่ติดเราก็ตั้งให้เบานิดหน่อยเราก็ติดได้นะลองดู เนี่ยเห็นไหมเราก็ตั้งให้เดินเบาหน่อยหนึ่งนะอยู่ไหนอันนี้ไง เดี๋ยวชาติจะตั้งให้ดูนะ อ่าต้องตั้งให้เดินเบาให้ได้นะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เพราะเราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วมันมันเครื่องมันติดแล้วนะ เออนะก็มองดูแล้วกันต้องชาติก็บางทีกล้องก็ไม่ค่อยจะเห็นหรอก เนี่ย อ่ะลองดูนะ ถ้าเครื่องติดแล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้วดึงเลยเราตั้งเดินเบาให้ได้นะ เนี่ยถ้าอย่างงี้ไม่ติดเอาเร่งนิดหน่อยอ่ะนิดนึงก็ได้อ่ะติดเลย เนี่ย อย่างเงี้ย ก็บางทีเขาตั้งเดินเบามาไม่ได้ช่างชาติยังไม่ตั้งเดินเบาเลยก็ตั้งตัวนี้เอาก็ได้แต่ช่างชาติจะตั้งตัวนู้นให้นะมา เห็นไหม เออ นะก็แค่นี้นะ เอฟ ซี เห็นอะไรไหมที่ช่างชาติทำช่างชาติคงไม่ต้องบอกนะว่าช่างชาติทำอะไรเมื่อกี้ <laughs> ก็มันมีเขม่าไปตันในท่อนะ เราเวลาเครื่องมันเร่งแล้วอื้อๆด้านๆเราก็เอาอะไรแหย่เข้าไปหน่อยนะ ในเนี้ยเขม่าตันช่างชาติบอกไว้เลยเนาะ ถ้ามันมีเรื่องยาวนะเรื่องที่ว่าเร่งไม่ขึ้นนะช่างชาติจะต้องแกะท่อออกมาแล้วก็ทำความสะอาดไอ้ เอ่อทางเดินไอเสีย นะทางคายทางเดินไอเสียนะนะต้องมีการ แย่ๆขัดขัดแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงหน้าที่เรา หน้าที่เราคือทำให้ติดแล้วก็เอาเขม่าออกนะแค่นี้ก็โอเคไงเพราะว่าเสียงมันจะเปลี่ยนนะช่างชาติคงไม่บอกล่วงหน้าช่างชาติทำให้ดูเลยช่างชาติเจอสถานการณ์ล่วงหน้าแล้วก็ทำให้ดูเลยนะ เอฟ ซี จะได้รู้ดูกับช่างชาติไปว่าจะทำอะไร โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร เหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทั้งชาติทั้งชาติมีอะไรทำอีกหลายอย่าง ขอบคุณครับพี่น้อง